ลองอีกทีนึงครับเมื่อกี้ได้ไปตวงแล้วเดี๋ยวมาลองอีกรอบนึงครับกับกบยางแก้คัน ผมเห็นมันขยับอยู่นู้นนะครับไกลมาก มันขยับขยับอยู่เดี๋ยวลองตีดู นั่นไงครับ ผมว่าแล้ว เห็นมันขยับอยู่นะครับ ว้าว ล้างน้ำก่อน ติดสนิทครับตัวนี้ไม่หลุดแน่ ผมว่าแล้วมันเห็นมันขยับอยู่นะครับขยับขยับอยู่ก็เลย ลองซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วตีใส่ ตัวนี้เป็นกบยางแก้คันนะครับ นี่ครับ โอ้ แรงดีมากนี่ครับ กับปลาช่อนนะครับก็ ไซส์สวยทีเดียวครับแต่ว่า เหมือนมันจะโดน ฟันหรือโดนอะไรไม่รู้ครับเนี่ยครับ มันก็เป็นแผลอยู่หน่อยนึงนะครับ เป็นแผลตรงด้านนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมว่าผมปล่อยมันดีกว่าครับ มันโดนอะไรฟันมาสักอย่าง โอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวปล่อยมันนะครับกัดกบยางแก้คันนะครับ เห็นขยับขยับอยู่นะครับ ตีใส่เข้าไปเนี่ย 2-3 ไม้ ค่อยๆลากมานะครับได้เรื่องเลยครับ เดี๋ยวปลดก่อน แป๊บ แต่ตัวมันอ้วนมากเลย เดี๋ยว นี่ครับ ปล่อยฝั่งนี้ดีกว่า อ้าวอ๋อนึกว่าแบตหมดโอเคครับ ก็ตัวนี้ปล่อยไปนะครับมันโดนมีรอยฟันนะครับเหมือนกับโดนอะไรฟันมาสักอย่างครับข้างๆ โอเคปล่อยไปครับ ไป สุดยอดมาก <laughs>